ครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับวันนี้ผมลงพื้นที่มาที่คลอง 12 ตำบลบึงคอไห อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ กำลังจะนำเสนอที่ดินสวยๆครับพื้นที่4ไร่70ตารางวาครับ ลำลูกกาคลอง 12 เส้นนี้มุ่งมาที่ธัญบุรีนะครับ มุ่งมาธัญบุรีหรืออำเภอหนองเสือนะครับแนวกันถนนตอนนี้ถนนกว้าง4เลนนะครับถนนยางมะตอย4เลนแล้วครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับ4ไร่70ตารางวานะครับยังไม่ถมนะครับหน้ากว้างประมาณ10เมตรลึกประมาณ640เมตรครับ ขายไม่แพงจริงๆเผื่อท่านที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้ทำสวนเกษตรอยู่อาศัยทำแคมป์คนงานทำรีสอร์ทบ้านสวนต่างๆนะครับราคาไม่แพงครับโทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ หน้ากว้าง10เมตรนะครับ ติดถนนดำครับหน้ากว้างประมาณ10เมตรติดถนนดำและข้างๆที่มีถนนขนานที่จดพระราชจำยอมนะครับประมาณกว้างนะฮะใช้คำว่าประมาณ6เมตร ลึกยาวตลอดที่เลยประมาณ600กว่าเมตรนะครับนะฮะที่ตอนนี้ทำนาอยู่ครับ โทรหาผมได้เลยคือผมลงพื้นที่จริงมาฮะ0986474222 ครับนะฮะขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับพื้นที่ตรงนี้ฮะเผื่อท่านที่มองหาโจทย์แบบนี้ซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรทำโครงการอยู่อาศัยสวนเกษตรแบบพอเพียงนะฮะ แนวกันถนนกว้างนะครับลำลูกกาตะวันออกปทุมธานีนะฮะฝั่งนี้ฮะ ที่จะออกไปนครนายกออกไปหนองเสือออกไปธัญบุรีเส้นนี้นะฮะแนวกันถนนกว้างมากเลยครับ0986474222 ครับ นะฮะ ไม่แพงไม่ผิดหวังครับแปลงนี้ครับแวดล้อมเจริญแล้วกำลังจะเจริญนะฮะกำลังจะเจริญซื้อเก็บไว้ได้ราคาไม่แพงฮะ0986474222 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขับรถดูที่แปลงนี้นะครับ 0986474222 ครับที่ดินแปลงนี้นะครับ มีถนนที่เป็นแนวกันถนนแบบนี้จดพระราชจำยอมมีเอกสารเรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ทางขวามือผมนะครับที่ทำนาอยู่ครับ เผื่อท่านที่กำลังมองหาที่ลักษณะนี้นะครับลำลูกกาคลอง 12 เส้นนี้ ออกจากถนนลำลูกกาเข้าเส้นคลอง 12 มุ่งตรงธัญญะนะฮะมุ่งตรงธัญญะมาประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรนะครับ โทรหาผมได้เลยครับแปลงนี้ 0986474222 ที่ดินสวยๆครับที่ดินเปล่าหน้ากว้างประมาณใช้คำว่าประมาณ10 เมตรนะครับ ใช้คำว่าประมาณ10 เมตรครับที่ดินตอนนี้ทำนาอยู่ทำสวนเกษตรอยู่ลึกยาวขนานมีถนนขนานที่จดพระราชจำยอมนะฮะจดพระราชจำยอมนะครับที่แปลงนี้ ยาวลึกไปประมาณ 640 เมตรนะครับ คร่าวๆนะครับ เอกสารโฉนดนะครับ ซื้อขายติดต่อผมได้เลย ท่านที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้เผื่อจะทำสวนเกษตรอยู่อาศัย ซื้อเก็บซื้อไว้ทำสวนเกษตรปลูกทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับ บ้านสวนต่างๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนแปลงนี้ครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชัดเจนลงพื้นที่เองครับโฉนดลอยโทรหาผมได้เลยครับ ขายไม่แพงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ